ขนมหน่อไม้นะคะ มีส่วนประกอบก็คือ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาล เกลือนิดหน่อย
สดใสหลายคนบอกเยี่ยมมาก
และนำหน่อไม้อะไรก็ได้มาขูดให้เป็นเส้น หลังจากขูดที่เป็นเส้นก็ต้ม
วันนี้บอกเยี่ยม
หรือลวก
นะคะ
ให้สุก
หลายท่าน
ต้มให้สุก
กลับบ้านเห็นไหมคะ
แล้วเอาหน่อไม้ที่เมื่อกี้สุกแล้วเอามาใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เมื่อกี้กล่าวถึง ใส่น้ำตาลแล้วแต่เราจะชอบ หลังจากนั้นมาห่อนำมาห่อนำมาห่อใบตอง และใช้เวลานึ่ง สิบห้า นาที
จะต้องมาส่งตรงจุดลงทะเบียนนะคะตามที่บอกวันนี้
ที่มีภาพ
ถามนี้ด้วยดิ ในแบบด้วย
เดินเข้ามาเลย